เมื่อพูดถึงแบรนด์รถยนต์ที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์โลกยานยนต์ หนึ่งในชื่อที่เราไม่อาจมองข้ามได้นั่นก็คือ Chevrolet หรือที่แฟนๆเรียกกันติดปากว่าเชฟ แบรนด์รถยนต์สัญชาติอเมริกันที่มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 20 Chevrolet ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ผลิตรถยนต์รายหนึ่งในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า ความเร็ว และจิตวิญญาณแบบอเมริกันอย่างแท้จริง จากรถกระบะสำหรับการใช้งานอย่างหนัก จนไปถึงซุปเปอร์คาร์อันทรงพลัง หรือแม้แต่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ที่แสดงให้ถึงพัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งตลอดเวลากว่า 100 ปี ของการดำเนินธุรกิจภายใต้ร่มเงา General Motors หลายคนอาจคุ้นเคยกับโลโก้โบไทซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่น แต่เบื้องหลังความสำเร็จอันยาวนานนี้ ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งด้านประวัติศาสตร์ การออกแบบวิศวกรรม และการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี ที่แม้กระทั่งแฟนพันธุ์แท้บางคนก็อาจยังไม่เคยรู้ และนี่คือ 10 อันดับเรื่องจริงของ Chevrolet ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 จุดเริ่มต้นจากนักแข่งรถ แบรนด์ Chevrolet ก่อตั้งขึ้นในปี 1911 โดยหลุยส์ Chevrolet นักแข่งรถมืออาชีพชาวสวิสร่วมกับวิลเลียมซีดูแลนผู้ก่อตั้ง General Motors ที่ถูกขับออกจากบริษัทตัวเองในปี 1910 ดูแลนมีเป้าหมายที่จะใช้ชื่อเสียงของหลุยส์ Chevrolet เพื่อสร้างแบรนด์ใหม่ที่มีเอกลักษณ์ และดึงดูดกลุ่มคนที่รักความเร็วและนวัตกรรมทำให้ Chevrolet Motor Company ถือกำเนิดขึ้น แต่สุดท้ายหลุยส์ Chevrolet ก็ต้องได้ออกจากบริษัทในปี 1915 เหตุเพราะว่าไม่พอใจกับทิศทางที่ดูแลนพาแบรนด์ไปเน้นขายรถยนต์ที่มีราคาถูกมากกว่า แทนที่จะเน้นสมรรถนะระดับสูงอย่างที่เขาคาดหวังไว้ อันดับที่ 9 โลโก้โบไทโลโก้โบไทของ Chevrolet เปิดตัวครั้งแรกในปี 1913 และยังถูกใช้จนมาถึงปัจจุบัน แต่จุดกำเนิดของมันก็ยังเป็นปริศนาอยู่ มีหลายทฤษฎีกล่าวไว้ว่าดูแลนได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายวอลเปเปอร์ในโรงแรมที่เขาพักในปารีส บางก็ว่ามาจากโฆษณาถ่านหินของฝรั่งเศสที่มีสัญลักษณ์คล้ายกัน หรือแม้กระทั่งดัดแปลงมาจากเครื่องหมายคณิตศาสตร์ ที่เป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์บวก เพื่อสื่อถึงพลังงานในเชิงบวก แต่ไม่ว่าเรื่องไหนจะเป็นเรื่องจริงก็ตาม โลโก้นี้ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดในวงการยานยนต์ อันดับที่ 8 SUV ที่อยู่ยงคงกระพัน Chevrolet Suburban เปิดตัวครั้งแรกในปี 1935 และถือเป็นรถรุ่นที่ผลิตต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลก แต่เดิมเป็นรถสเตชันแวกอนขนาดใหญ่ที่ใช้โครงสร้างของรถกระบะ ปัจจุบัน Suburban กลายเป็น SUV เต็มรูปแบบที่เน้นความหรูหราและความอเนกประสงค์ นิยมใช้ในงานราชการ หน่วยรักษาความปลอดภัย และครอบครัวในอเมริกา อันดับที่ 7 ไอคอนแห่งความเร็ว ในปี 1953 Chevrolet ได้เปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าโคแวนกลายเป็นรถสปอร์ตระดับในตำนานของอเมริกัน ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ล้ำยุค วัสดุตัวถังแบบไฟเบอร์กลาส และเครื่องยนต์อันทรงพลัง โคแวน ZR1 และรถรุ่นใหม่อย่าง C8 กลายเป็นรถยนต์ที่ทำให้ทั่วโลกเริ่มหันมามองสนใจรถซุปเปอร์คาร์อเมริกันอย่างจริงจัง โคแวนยังได้รับฉายาว่า Ferrari Killer ในยุคหนึ่ง เพราะสามารถแข่งกับแบรนด์ยุโรประดับไฮเอนด์ได้ในราคาที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง อันดับที่ 6 การขายมากกว่า 100 ประเทศทั่วโลก แม้จะเป็นแบรนด์อเมริกัน แต่ Chevrolet มีฐานการตลาดที่หลากหลายภูมิภาคมาก เช่น ลาตินอเมริกัน เอเชีย แอฟริกา และทางตะวันออกกลาง โดยมีฐานการผลิตอยู่ในหลายประเทศ รวมถึงเม็กซิโก บราซิล เกาหลีใต้ จีน และไทย แม้ปัจจุบัน Chevrolet จะออกจากตลาดไทยไปแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ใช้งานและแฟนพันธุ์แท้อยู่ในประเทศไทย ที่ยังคงใช้ Chevrolet อยู่เป็นจำนวนมาก อันดับที่ 5 ความผูกพันกับตลาดไทย ในช่วงต้นยุคปี 2000 Chevrolet ได้เข้ามาตีตลาดในเมืองไทยอย่างจริงจัง โดยการนำเข้ารถยนต์ที่หลากหลายเช่น Chevrolet Optra Aveo รถเก๋งที่มีขนาดเล็กยอดนิยมและมีราคาไม่แพง Chevrolet Captiva SUV ยอดนิยมที่เปิดตัวในแนวคิดรถครอบครัวทันสมัย Chevrolet Colorado รถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ด้วยรูปลักษณ์แข็งแกร่ง และขุมพลังดีเซลที่ดุดัน ถึงแม้ปัจจุบัน Chevrolet จะประกาศยุติการทำตลาดในประเทศไทยเมื่อปี 2020 แต่ช่างซ่อม อะไหล่ และฐานแฟนคลับผู้ใช้ในไทยก็ยังมีความเชื่อมั่นใน Chevrolet อยู่ อันดับที่ 4 Chevrolet กับโลกแห่งความเร็ว Chevrolet กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์หลักในรายการ NASCAR ซึ่งเป็นรายการแข่งขันรถทางเรียบของอเมริกา มานานหลายศตวรรษ โดยรถที่แข่งใช้พื้นฐานจากรุ่น Monte Carlo Impala และ Camaro ต่างเคยพา Chevrolet คว้าแชมป์ได้หลากหลายสมัย ไม่เพียงแค่สร้างชื่อเสียงในสนามแข่งเท่านั้น แต่ยังคงส่งอิทธิพลที่มาสู่การออกแบบรถยนต์ เพื่อนำมาขายในตลาดอย่างจริงจัง โดยดึงแรงบันดาลใจจากสนามแข่งมาสู่บนท้องถนน อันดับที่ 3 ผู้บุกเบิกเทคโนโลยี Chevrolet เป็นหนึ่งในผู้ผลิตรายแรกที่พัฒนารถยนต์ที่สามารถใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบผสมได้ เช่น E85 โดยมีรุ่นยอดนิยมในอเมริกาอย่าง Taurus และ Impala ที่รองรับเทคโนโลยีนี้ และนี่คือความพยายามของ Chevrolet ในการลดการพึ่งพาน้ำมันดิบ และหันมาใช้พลังงานทางเลือกนั่นเอง อันดับที่ 2 บุกเบิกโลกด้วย EV ในปี 2010 Chevrolet ได้เปิดตัว Chevrolet Volt รถปลั๊กอินไฮบริดที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้ในช่วงหนึ่ง และสลับมาใช้น้ำมันได้อย่างชาญฉลาด และในช่วงปีต่อมาปี 2016 Chevrolet ได้เปิดตัว Chevrolet Bolt EV รถยนต์ไฟฟ้าล้วนที่สามารถวิ่งได้ไกลมากกว่า 380 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงแค่หนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งมีราคาค่อนข้างถูกและสามารถเข้าถึงได้ อันดับที่ 1 ดาวเด่นในโลกภาพยนตร์ Chevrolet ปรากฏตัวในภาพยนตร์ชื่อดังมากมาย โดยเฉพาะซีรีส์ Transformer ที่ทำให้ Chevrolet Camaro กลายเป็นไอคอนของ Bumblebee รถหุ่นยนต์สีเหลืองสุดเท่ที่กลายเป็นขวัญใจเด็กและผู้ใหญ่ในทั่วโลก นอกจากนี้รถอย่าง Impala Chevrolet และ Corvette ยังเป็นรถหลักในหนังแอคชั่นเช่น สายลับ และแนวตำรวจอีกมากมายทั้งในฮอลลีวูดและในซีรีส์อเมริกันนั่นเอง